สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีธนูนะครับ ประจำเดือนมิถุนาที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาดูกันนิดนึงนะครับว่าสำหรับราศีธนูแล้วเนี่ย ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการงานความรักสุขภาพหรือว่าการเดินทางเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับเราลองมาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับไพ่ของการเงิน การเงินนะครับ Temperance นะครับ ราศีธนูได้ Temperance นี่ก็ถือว่า ไม่เลวเดือนนี้ก็ถือว่าไม่เลวก็ถือว่ายังดีอยู่ในเดือนนี้นะครับ Temperance เนี่ยถึงจะ ดูแล้ว มีความหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่บ้างในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะว่า Temperance เนี่ยมันหมายกับคนอารมณ์ร้อนแต่ดูแล้วเงินไม่ขาดมือนะครับถ้าพื้นฐานยังเงินไม่ขาดมือยังมีกินยังมีใช้ได้อย่างสบายนะครับ เดือนนี้ อาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเงิน ที่ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งทำให้หงุดหงิดนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานการเงินเนี่ย สำหรับราศีธนูเนี่ยยังมีกินมีใช้มีเงินเก็บนะครับแล้วก็อาจจะมีเงินใหม่ๆไหลเข้ามาในมือด้วยเพราะ Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับและมันก็ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินเนี่ย ที่มันเคยฝืดที่มันเคยติดเนี่ยถึงจะมีเรื่องใช้ออกไปก็ตามมันเหมือนเงินหมุนนะครับการเปลี่ยนแปลงมีเงินใหม่ๆไหลเข้ามาแต่ก็ต้องมีเรื่องใช้ออกไปเยอะเหมือนกันในช่วงเดือนนี้นะครับก็แต่ถ้ามองในเรื่องของพื้นฐานเนี่ยผมเชื่อว่าเดือนนี้ไม่ลำบากในเรื่องของการเงินก็ยังมีกินมีใช้ได้ยังไม่ขาดมือครับถือว่าดีครับแต่ก็อาจจะมีความหงุดหงิดนิดนึงกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้นะครับ อ่ะการเงินก็ถือว่าดีนะครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องใช้เยอะนิดนึงนะครับแต่ก็มีเงินไหลเข้ามาเหมือนกันก็ถือว่ามัน balance แล้วกันนะครับไม่ถึงกับลำบากในเดือนนี้นะครับ มาดูในเรื่องของ การงานนี่ดีเลยนะครับ Empress นะครับจักรพรรดินีก็ถือว่าดีเลยนะครับ การงานมีคนคอยช่วยเหลือนะครับการงานมีความราบรื่น ทำงานแล้วมีความสุขเออหลายๆคนเขาก็มีปัญหากันแต่ราศีธนูดูแล้วมันดีในเดือนนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทุกๆท่านที่เกิดในราศีธนูจะดีเหมือนกันทุกๆคนนะครับมันต้องไปดูว่าองค์ประกอบพื้นฐานดวงของแต่ละคนเนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าพูดถึงราศีธนูอย่างเดียวเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งดวงที่เสริมพื้นฐานดวงในเรื่องการงานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับการงานนะครับมีความก้าวหน้านะครับการงานที่ตั้งเป้ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวความสำเร็จจากสิ่งที่ลงมือลงแรงทำไปนะครับ คนที่กำลังหางานขอให้ไม่เลือกงานอย่างเดียวช่วงนี้มีโอกาสได้งานนะครับก็ถือว่าดีครับมาดูความรักกันบ้าง Judgment นะครับ Judgment ก็ จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะครับมันเป็นไพ่ การพิพากษานะฮะหรือการตัดสินจากการกระทำนะครับ ถ้าพูดถึงครอบครัวนะครับ สิ่งที่อดีตที่เราทำมานะครับ ว่าเราประพฤติตัวดีไม่ออกนอกลู่นอกทางเดือนนี้ก็ยังราบรื่นยังมีความสุขยังอยู่ร่วมกันได้ อย่างร่มเย็นเป็นสุขปัญหาที่มีก็แก้ไขปัญหาได้ แต่ถ้าเกิดที่ผ่านๆมานะครับ เราประพฤติตัวไม่ดีออกนอกลู่นอกทางเดือนนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ หรือความอาจจะแตกเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ คนที่ยังไม่มีคู่นะครับ Judgment ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นผลจากการกระทำถ้ารักใครชอบใครขอให้มีความพยายามเท่านั้นเองนะครับ มีโอกาสนะครับ ก็ถือว่าดีครับในช่วงเดือนนี้ อ่ะมาดูสุขภาพ สุขภาพนะครับ สุขภาพการเดินทางได้ ไนท์นะครับ หรืออัศวินถือถ้วย ก็ถือว่าดีเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ ดูแล้ว มีความแข็งแกร่ง เป็นเป็นไพ่ที่ให้ผลบวกนะครับ ก็ถือว่าเรื่องการเดินทางเดือนนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ คนที่ มีปัญหามีโรค ประจำตัวอยู่นะครับ ดูแลตัวเองดีๆ ก็ มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่ถึงไพ่นะครับจะดีหรือไม่ดียังไงก็อย่าเพิ่งวิตกหรืออย่าเพิ่งประมาทกันจนเกินไปนะครับ เพราะว่าต้องไม่ลืมว่านี่คือองค์ประกอบหนึ่งของพื้นฐานดวงเท่านั้นเองนะครับ เรายังมีองค์ประกอบอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เป็นพื้นฐานดวงของเราและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปดูดวง สิบสอง ราศีโบราณนะครับ ลองไปดูกันนิดนึงครับว่า เราอายุเท่าไหร่ในปีนี้นะครับ แล้วไปดูว่าเราตกอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ และตำแหน่งนั้นเนี่ยมันให้ผลดีหรือว่าร้ายกับเรายังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้จะอยู่กับเราไปหนึ่งปี สิบสอง เดือนเลยนะครับ อยู่กับเราไปทั้งหมด สิบสอง เดือน จากวันเกิดปีนี้ จนถึงไปวันเกิดปีหน้าลองไปดูกันนิดนึงนะครับ ตามตำราโบราณชาติเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปหัดดูกันนะครับ มันดูไม่ยากเราไปดูไปดูนิดนึง เดี๋ยวเราก็ดูเป็นแล้วนะครับ หัดไล่นะครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับว่าพอตกดีหรือไม่ดีเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า อันนี้ผมเคยลองทำมาหลายครั้งแล้วถึงเอามาแนะนำนะครับ จะมีผลค่อนข้างกับ กับชีวิตเราค่อนข้างมากนะครับ มีอิทธิพลกับชีวิตค่อนข้างมากกับพื้นฐานดวงค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ควรดูให้รู้คร่าวๆนะครับ เป็นเกณฑ์นำทางในชีวิตนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเมื่อเราดูเป็นรู้เป็นเนี่ยแล้วก็เอาไปดูให้เพื่อนๆไปฝึกดู และลองสังเกตดูว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ ครับสำหรับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในราศีธนูนะครับ มีเงินมีทองใช้นะครับ ไปตลอดปีและมีความสุขตลอดไปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ